ฟีมาจากลาดบุรีนะครับแฟนพันแท้นะครับคนขุดดินบนถนนครับอยากเจอลุงพลก็มาหาลุงพ <คน S 2> ลผมเง<ล>ครับเป็นคนพามาครับเหรอถยอดเลยนี่ <c oughs> ผมเป็นคนมาฟีมาครับนะครับมากันเยอะๆเลยครับ <c oughs> มาไม่ถูกนะครับก <c oughs> ็เลยพาซีมา ห้าดูดีหดีนะไม่แก่ไม่่ก็ไ้ห่างนรที่เนลูนเสีดีใจครับเห็นลุงพลขุดดินอยู่ข้างในเห็นป้าแตนแตนทำไมเรียกป้าไม่แก่เลยเรียกเรียกตามตามสัตว์ครับตามสัตว์เป็นป้าชมพู่ครับเป็นป้าน้องชมพู่เอาเอาไปเคยดู อยากเป็นปน้าเตนอยากเป็นป้าแตนนี่แหละครับคือฟังมน่ารักของเอฟซีนะครับการบันเทของคนคนนหนุ่มคนทำมาหนุงมคนถึงที่เลยนะครับบุกทุกคนเลยนะคะเลยวัดไปทางน้ไปนนะขึ้นไปทาัวเจ้ากนลยวัดหลวงไปทั้งนั้น ใส่ปกลบมาเราเลือใส่มันจะใส่ในทังไหนก็โดมาเ้แมมันคือหลายใส่มาพอนจะคือมมนอนจนได้กลับไปหาลุงพลจนได้กลับไปที่บ้านก่อนใช่ไหมครับไ้กลับมาเลยค้ะมาเใจนันหนางนี่ไงคเรียกว่ากลับไปไปที่บ้านก่อนโดนั่งนค่น่งนันันั่่งงน่ีนนน ทำกมันเท่าไหร่แล้วก็ไปแทะหวเอาอาไรอ่ะดูดูดูมาแตนผมร้อแตนจา้วไม่เคยคิดว่าคุไดมมายังมามดไม่คมทางใหญ่ดยค่ะทางใหญที่สวยอยู่เลยเราไปดูลุงพลกันต่อครับ หลวงปนก็กำลังขุดสวัสดีครับหลวงปนสวัสดีครับท้ายๆๆมาจากลาบบุรีสงุดตู้ใหญ่จากลาบบุรีที่รถซิ่งตามผมมาครับอ๋อเหรอซิ่งนำผมอ๋อพี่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 พามากไนใกล้ครับผมมางาผมเป็น G P S อ๋อพี่ G P S พี่จะพาหลงนะพี่พาหลงนี่ยุ่งเลย ส่านแล้วนะครับพักบ้างครับผมสวัสดีครับเจอกันครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับดูพิชานทองวันดูขุนนิ่งไหลจากอ่างทองจากอ่างทองครับขี่รถขี่รถน่าจะขี่รถตังเก่งตั้มรถตู้มาลาดพริบนะวันนี้อ่างทองราชบุรีมีจังหวัดไหนครับมีลาดอ่างทองราชบุรีจังหวัดไหนครับอุบนราชธานีอะไรนะขับยืนขับยืนอุบลนั่งเอง จากอุบลนี่ยครับมันจากอุบลมาจากสานไม่หวัดเลยนะครับรัจาอุบลี่อมากรกระบจรงรถกรเจ้นบุรถกะบจริงอมาลยไ้ังแต่ก็สวยคนก็หล่อดวยอาะมเพีนมากะบ

ขอตัวปก็แต่หน่อยแต่ปม่แต่น้ำแดงนะแตน้ำแดแต่น้ำขอทางนี้หน่อยเฮ้ยดูนะบ้านไม่เจอตามนี้ท่านจ้าเนาะอ๋อทางนีครับมาทีอนี่ีนะกแครับ กไม่ได้ยเมก็แจกองเกาดายไม่เานากนาครับวัดสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคร h a n n e l หรือธนวัฒน์ Channel ด้ยนะครับอ่ะ ร่วมสมทบมากนะครับเพราอไปายด้วยพรปหน่าย